เมื่อนี้วันที่15พฤศจิกาเนาะ วันอาทิตย์ เป็นวันพระพอดี ปักแรกของฤดูหนาว อันนี้เริ่มฤดูหนาว การนับปักของพระมันเป็นปักที่แรก ของฤดูหนาวพอดี ออกพรรษาลาพระเจ้าไทบ้านแล้วเขาแล้วหน้า เป็นโอกาส ของพระ สิไปเที่ยวหาวิเวก อันนี้วิเวกหมอลำหมู่ดอก <laughs> มันไปหลายคน วิเวกหมอลำหมู่ คือ เวลาเขาไปป่าไปดงมันก็วิเวกอยู่ ในป่าไปหลายก็ตามในป่ามันผืนใหญ่ มันเป็นป่าใหญ่ มันเป็นป่าชัด ป่ารกชัดนี่นะมันเอิ้น เอาเข้ามาสิ นี่เลย มันก็ได้ความวิเวกอยู่ ได้ผลอยู่ ว่าเฮาเป็นคนบ้านทง พอไปอยู่ป่าจังซั่นมันก็ จิตใจมันก็เปลี่ยนไปนำ ก็ได้รับความวิเวกพอสมควร ตามยุคตามสมัย สมัยเฮาเนี่ยมันย่างไปทั่วทิศทั่วแดนบ่ได้คนสิเห็น คนสิมอง มันไปย่างนำทาง ให้คนเห็นคนก็สิมองไปหลายๆอย่าง มันเป็นเหตุนะ มันก็บ่เหมาะกับการไปย่างนำถนนหนทางให้คนเห็น เฮาก็เลยไปป่าเลย ขี่รถไปลงป่าเลย เกิดกาว่าสิเดินทางวันที่1 ธันวานี่แหละผู้ใดมีโอกาสอยากไปนำก็ตามไป รู้จักจุดหมาย แล้ว เพราะว่าการไปป่าน่ะ เฮาบ่ได้ย่างไปเรื่อยๆไปปักเป็นจุดไว้ผู้ใดสิไปวิเวกบ่อนใดก็หาเลือกเอา ยามมื้อเช้ากลับลงมา ร่วม ในสถานที่นัดหมาย การไป การสิไปย่างนำทางเนี่ยบ่เหมาะแล้ว มัน โลกนี่มันโลกทันสมัย โลกอินเทอร์เน็ตแต่แล้วเขาถ่ายรูปลงโซ่อยากอายเขา <laughs> มันเป็นโกลาหล เขาสิว่าเฮาหาหยังนำทาง มันก็หลายอันหลายแนว เจตนาดีอยู่ก็สร้างนี่แต่ว่า คนมองมันมองได้หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาไปเฮาก็ไปป่าเลย ไปตั้ง แคมป์สถานที่หนึ่งแล้วก็ เป็นศูนย์รวม หม่องนัดหมายมายามมื้อเช้ามาเจอกัน หลังจากนั้นก็ไปไผไปมันในป่า หาวิเวกเอา ซึ่งป่าอ่างฤาไนเนี่ยมันมีสัตว์หลาย ปกติเดิมก็มีหลายอยู่แล้ว พวกช้างป่าก็มี สัตว์ป่ามีทุกอย่างนั่นแหละกระทิง เก้งกวางหมูป่า พวกสัตว์ที่เราบ่เคยเห็นก็มีอยู่ในหั้นล่ะ แต่บัดนี้มันมี ตอนนี้เพิ่นมีสัตว์ปล่อย คือช้างนั่นล่ะ ช้างเขาเจ้าเอามาปล่อย มันเคยเป็นช้างบ้านนำ มันบ่ย้านคน บ่คือช้างป่าเด้ช้างป่าแต่ก่อนนี่ย้านคน สมัยไปย่างตะบวชใหม่ๆย่างในป่านี่ ยองๆไปช้างมันได้ยินเสียงเขาเหยียบไม้ป๊อแปะมันงวกมามันแล่นต่ำป่าลูบไปเลย เนี่ย ช้างป่ามันย้านคน แต่ว่ามันนี่ซุมื้อนี่มันช้างบ้าน มันบ่ย้านนะมันลูใส่คนเลย <laughs> ช้างบ้าน ช้างที่มันฆ่าคนก็อยู่ป่าแถบบริเวณนั่นแหละที่เขาข่าวอยู่นะ แถวบริเวณอ่างฤาไนแถวบ่อทองนี่ใกล้ๆกันนี่แหละ มันก็หากินอยู่ถิ่นของมัน ไปวิเวกมันบ่แม่นกรรมเป็นเวรต่อกันก็บ่เป็นหยังดอกบ่เคยสร้างกรรม ลักษณะนั้นใส่กันเอาไปเอาไปพ่อเฮา นอกจากมีกรรมต่อกันเด้อ แต่อยู่ในบ้านในเมืองสร้างก็เตะตายเห็นว่าเขาเอามาบุญพระเวทวัด <laughs> วัดใด สร้างมันก็เตะคนเหยียบคนตายอยู่ นั่นล่ะซุมมีกรรมมีเวรต่อกัน ถ้าบ่มีกรรมบ่มีเวรใส่กันแล้วมันย่างไม่ไกลมันก็ไปหากินเพราะมัน มันก็มีอยู่สัตว์พวกนี้ก็มีหลายอยู่ หากินของเขา เสือมีผีลายมีเบิดละ ป่าชัดเพิ่นเอิ้น พาไปวิเวก หาสถานที่วิเวกไปหาจิตวิเวก มันฮอดยามไปปีละเทื่อ มันมีโอกาสหน่อยแล้ว เองซุมื้อนี้ยุ่งยากนำหน้าที่การงานหลาย งานคือการก่อสร้าง เจดีย์นี่แหละ มันมีหน้าที่การงานแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> มีเวียกที่สิต้องเบิ่งต้องแยงแล้ว ก็ต้องหาโอกาสให้ได้ไป ไปซุปี ให้ได้ไปทุกปี ไปวิเวก กะว่าสิออกเดินทางวันที่1ความกาไว้ คือสิบ่มีแนวผิดพลาดดอก ออกวันที่1ล่ะ1 ธันวา ไปกะ วันที่19 18 19 ธันวาเป็นมื้อกลับ ประมาณนี้เพราะว่าวันที่20นี่ก็เจ้า สิมีเลือกตั้งนำ วันที่20นี่มีเลือกตั้ง ส่วนผู้สิไปวิเวกได้5 มื้อ 3 มื้อ 5 มื้อก็แล้วแต่ผู้ใดสิตามไป ในป่า ก็ไปได้ ไปได้อยู่ ไปก็เป็นกังวลดอกเพราะว่า มีกังวลอยู่แน่ เรื่องเกี่ยวกับทางวัดนี่แหละ คือการงานเฮา กลับมาวันคนก็สิมาเลือกตั้ง นายก เลือกตั้งอบจ.ของมหาสารคามมาวันที่10วันที่20วันที่18นี่มันเป็นวันศุกร์19วันเสาร์20วันอาทิตย์ อาจสิกลับมาวันเสาร์นั่นล่ะ คิดว่าประมาณนั้น ส่วนผู้สิกลับก่อนก็กลับได้ ผู้สิกลับก่อนเขาก็กลับได้ ตามอัธยาศัยผู้ใดมีเวลาได้หลายได้น้อย แล้วแต่มื้อเฮาแล้วแต่ความสะดวก ประมาณ20มื้อ พาเข้าป่า อันนี้ประกาศบอกข่าวนำเด้อ ญาติพี่น้อง สุบ้านสุเมืองนั่นล่ะได้ยินข่าวฟังข่าว กำลัง ปกติแล้ววัดต่างๆเพิ่นสร้างเจดีย์เพิ่นมีเจ้าภาพ เพิ่นมีเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลัก เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลักเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเลย เสาเจดีย์เสาเอกจังซี่เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพผู้เดียวเพิ่น ผู้อื่นก็เป็นงายิบงาย่อยออกไป ส่วนของเฮาน่ะมัน บ่มีเจ้าภาพใหญ่ดอกเฮาเป็นเจ้าภาพนำกันหมดสุคน ประกาศข่าวบอกบุญ ไปว่าเปิดโอกาส ให้ได้เป็นเจ้าภาพเสาเอกหมดสุคน แต่ละคนน่ะ ให้เจ้าภาพละหมื่น เพราะว่าสิจารึกชื่อเจ้าภาพ ใส่เสาเอกต้นกลางนั่นล่ะเอิ้นว่าเสาเอก สิจารึกเจ้าภาพใส่ เจ้าภาพละชื่อละชื่อนั่นล่ะ จารึกชื่อนามสกุลใส่ เวลา มันแล้วเสร็จนี่ก็สิเฮ็ดเป็นหินเป็นหยังขึ้นมาโอบเสาต้นกลางนั่น ให้เขากึ่งหินใส่แล้วก็จารึกชื่อเจ้าภาพทั้งหมดทั้งมวล ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพเสาเอก ใส่ในเสากลางนั่น จารึกไว้ให้มันชั่วลูกชั่วหลานเอาหินมันจังได้ทนทาน เอาหินโอบเอา เอาหินกึ่ง มันยังทน นี่แหละก็สิจารึกไว้หั่น สำหรับชื่อเจ้าภาพ เพราะว่าเสาเอกมันเป็นเสาใหญ่เป็นเสาหลักของเจดีย์ คันสิให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นก็บ่ควรดอกของเฮามันคนหลาย บริษัทบริวารหลายก็เลยประกาศ บอกไปว่า เจ้าภาพละหมื่น เจ้าภาพละ10,000ให้จองเป็นเจ้าภาพได้แล้วตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป จนมาฮอดเดือนมกราคมนั่นน่ะสิ้นเดือนมกรา เอาสิต้อง เพราะว่าหยัง เป็นหยังจังให้จองฮอดหัน เพราะว่าสิได้เฮ็ดของที่ระลึกไว้ท่าให้เจ้าภาพนำ สิเฮ็ดของที่ระลึกคือแผ่นยันต์ พระศิวลีแผ่นบักใหญ่เลยเด้แอมเฮียนได้พุ่นน่ะแอมข้างฝาได้ ใส่ทองเหลือง เฮ็ด เป็นแผ่นยันต์พระศิวลี มหาลาภนั่นล่ะเฮ็ดไว้เป็นที่ระลึก สำหรับเจ้าภาพเสาเอกเจดีย์ ผู้ใดมีความประสงค์ก็แจ้งเข้ามาทางเฟซก็ได้ แจ้งเข้ามาทางเฟซก็ได้หรือว่าติดต่อโดยตรงทางวัดเฮา ได้ นี่สำหรับเจ้าภาพ เพราะว่าการที่สิเป็นผู้หนึ่งผู้เดียวนะมันก็บ่เหมาะของเฮามันหลายคนอยู่แล้ว วัดเฮามันคนหลายคนจำนวนหลาย อาศัยว่า ไทเฮานี่ล่ะเป็นต้นเป็นงากัน ให้ได้เป็นเอกนำเขา เพราะอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลซุมมาเฮ็ดบุญอยู่นี่ให้ได้เป็นเอกนำเขาสุคน เป็นใหญ่เป็นเอก คือเป็นเจ้าภาพเสาเอก เจ้าภาพละเมินก็บอกข่าวต่อกันไปเรื่อยๆผู้ใดได้ยินแล้วก็มีความประสงค์ อยากจารึกชื่อเฮาใส่เสา ซึ่งเป็นเสาเจดีย์อันนี้มันสิอยู่เป็นพันๆปีพุ่นเอาหินเฮ็ดน่ะ ใส่หินจารึกมันสิอยู่เป็นพันปี ลูกหลานเหลนโหลนเฮามาเห็นสิป้านามสกุลบรรพบุรุษเฮาเด้เนี่ย <laughs> บ่รู้จักชื่อบรรพบุรุษแต่ว่าก็รู้จักนามสกุล อันนี้นามสกุลนี่เป็นนามสกุลบรรพบุรุษเฮาเด้เนี่ยว่าซั่น เป็นผู้มาเฮ็ดมาสร้าง นี่แหละ มันสิอยู่เป็นพันปีเพราะว่าการที่เฮ็ดที่สร้างมันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆสถาปัตย์เพิ่นคำนวณออกมาวิศวะเพิ่นคำนวณน้ำหนักอีหยังต่างๆออกมา วัสดุที่สามารถอยู่ได้เป็นพันปี คนก็สิได้หลั่งไหลมากราบมาไหว้อันของเฮาเฮ็ดไว้นี่ล่ะบ่แม่นหยังดอกเพื่อประโยชน์ ของมวลมนุษย์และเทวดา สิ่งที่เฮ็ดขึ้นมาให้เป็นประโยชน์เป็นการสืบทอด อายุพุทธศาสนาสืบต่อไป อันนี้บุญกุศล ขนขวายเอาผู้ใดมีกำลังพอเฮ็ดได้ก็สะสมไปแต่มื้อนี้ล่ะเงินบ่ทันมีว่าซั่นพูดแล้วจะว่าฮอดเดือนสิ้นเดือนมกรา สะสมไป เฮาเฮ็ดได้อยู่ดอก แต่ซื้อเลขหลายกว่านั้นเฮายังซื้อ นี่แหละแพงกว่าแต่เฮ็ดบุญ แพงกว่าแต่เฮ็ดบุญเฮาก็เฮ็ดได้ ให้มันได้เป็นชื่อเป็นเสียงของวงตระกูลเฮาเด้ เพราะมันธรรมดาแค่ใส่เจดีย์นี่เป็นชื่อเป็นเสียงของวงตระกูลเอานามสกุลเฮาใส่ไว้ไหมว่ามันธรรมดาเด้ อันนี้เอานามสกุลเฮาใส่ เอาชื่อเฮาใส่เอาสกุลเฮาใส่ ผู้ใดมาก็ได้มากราบมาไหว้นามสกุลเฮาล่ะยังอยู่เสาหั่นว่ามันแนวอื่น นี่นะบอกข่าวกันไป ประกาศไป ให้กู้ก้องไปในโลกนี้ให้คนรู้จักอย่าเป็นคนขี้ตระหนี่บุญ ขี้ตระหนี่บุญคือบ่บอกบ่เว้าให้ผู้ใดฟัง ย้านเขาเฮ็ดนำ เอิ้นว่าขี้ตระหนี่ขี้เหนียวบุญ ตะนีธรรมตะนีบุญเพิ่นก็เอิ้น นี่นะเฮาบ่ตะนีแล้วเฮาให้เฮ็ดหมดสุคนบางหม่องเพิ่นแพงไว้เลยดิของเสาเอกนี่ให้เจ้าภาพใหญ่ผู้เดียว นอกนั้นก็ได้เป็นปีกเป็นงาไปธรรมดาอันนี้เฮาให้ได้เป็นเจ้าภาพเสาเอกทั้งหมด สุผู้สุคน สิยกมือวันที่26กุมภาพันธ์ ยกเสา วันที่26กุมภาพันธ์ 2564 มือยกสิเป็นมือบุญพระเวทพร้อม เอาบุญเทื่อเดียวทั้งบุญพระเวททั้งบุญยกเสา นี่นะเราก็มาร่วมกันยก ทำพิธียกเสาเอก มือนั้น นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ ให้เราได้มาเฮ็ดให้มันเป็นเครื่อง สิ่งสถิตอยู่ในจิตในใจเรา อันนี้คือความหมาย ในการเฮ็ดการสร้างเฮ็ดให้โลกเขารู้จักว่าเรากำลังเฮ็ดหยังนำ เอามื้อนี้เว้าให้ฟังส่ำนี้ละรับพรเด้อ ยะถา วาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังวัฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะลโสยะธามณิโชติลโส ยะธา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโค
โควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขิทิคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปัจจายโน จาตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา
โลกาโลคา
พยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวา อาเนกอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สาตาวาสาจายุจาจีวาสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ตอนนี้มีเจ้าภาพแจ้งความประสงค์มาแล้วประมาณ 30 ผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นก็ถวายไว้พร้อมเลย ผู้ท่านมีเงินก็พุ่นละบ่เกินเดือนปลายเดือนมกรา